ท่านซึนาเดะเป็นไงบ้าง
เออ เฮ้อ
ตอนระเบิดพลังโหมดเซียน
โอ้
หอ
โอ้
เสียเวลาหาอยู่ซะตั้งนาน
ทำไมต้องทำขนาด
นี่คือความถูกต้องของพวกเรา คาถาอัญเชิญ
ฤทธิ์ของวิชาที่รวบรวมสมาธิไว้ที่วิถีสวรรค์ได้ผลมากก็จริง แต่ก็มีความเสี่ยงไปด้วย จากนี้ฉันจะดูแลพวกเธอ การฟื้นตัวของทั้งห้าก็ช้าลงกว่าที่ใช้ก่อนหน้านี้มาก
ดูเหมือนจะครบ6 คนแล้วนะ สือนาเดะ
ฉันคือ โฮคาเงะรุ่นที่5
ท่านรุ่นห้า
ฉันไม่ให้อภัยเด็ดขาด พวกแกที่ละเมิดสมบัติ และความฝันของบรรพบุรุษ ขอจัดการแกในฐานะโฮคาเงะ
ดูเหมือนจะเริ่มเข้าใจความเจ็บปวดแล้วสิ ฉันไม่มีธุระกับเธอแล้ว จะมีก็
กับฉันใช่ไหม ไอ้คนพันนี้น่ะไม่ต้องถึงมือโฮคาเงะแห่งโคโนฮะหรอกป้าไปนั่งพักดื่มชาให้สบายดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น มองเห็นหรือเปล่า
สุดยอด โจมตีเพนทีเดียวอยู่เลย
นารูโตะ
นารูโตะ นี่นาย
อุซึมากิ นารุ นิปโปมองเห็นเบื้องหลังที่คิดถึงของสองคนนั่นไหม
ใช่นะสิ นารูโตะจังดูเหมือนจะเหนือกว่ารุ่นก่อนๆ
ถึงเวลาล้างหนี้แค้น
พลังของวิถีสวรรค์ยังไม่กลับเป็นปกติ
กามาคิจิ พาป้าเซเดเดไปยังที่ปลอดภัยก่อน
โอส
นี่ป้า บอกทุกคนด้วยว่าอย่ายื่นมือเข้ามายุ่ง ทางนี้นะผมจัดการเอง สู้ไปแล้วก็คอยห่วงทุกคนไปด้วย มันจะยิ่งลำบากไปใหญ่
เข้าใจแล้ว งั้นเอาคาซุยุไปด้วยนะ น่าจะมีประโยชน์บ้าง เพราะรู้ข้อมูลของพวกมัน
คาซึยุจังเอ้ย เข้าไปซ่อนในเสื้อคลุมของนารูโตะจังซะ
ค่ะ อาจจะไม่ควรต้องถามเท่าไหร่ แต่ผมก็รู้เพราะมีพลังงานธรรมชาติอยู่ในตัวแล้ว สามารถรู้สึกถึงจักระของทุกคนได้ ครูคาคาชิออกไปปฏิบัติภารกิจนอกหมู่บ้าน อันเหรอ ลุยเลยกามาคิจิ
คาถาอัญเชิญ
คาถาเสียนกบร้อง
คาถาเสียนกบร้อง
คาถาอัญเชิญ
วิชาเงาแยกร่าง คาถาเซียนกระสุนวงจักรยักษ์
คุณจังเก่งจังฮิโร่จัง
ได้เลย
การโจมตีจากวิชานินจาทั้งหมดจะถูกดูดกลืนไปหมดค่ะพวกเพนทุกคนนั่นน่ะเราใช้วิชานินจาไม่ได้ผลงั้นก็ต้องประลองกบ เนตรของเพนนั้นเชื่อมต่อกันอยู่ค่ะ การโจมตีจากจุดบอดนั้นต้องไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเห็นเลยล่ะ จะโจมตีแบบมองไม่เห็นให้
ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
ไอ้เจ้าบ้าน้ำลายยืดเฮ้ยไปตายซะ เมื่อกี้ก็น่าจะหลบพ้นนี่
การประลองกบนั้นจะใช้พลังงานธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัว โหมดเซียนนั้นสามารถรับรู้อันตรายและก็ขอบข่ายการโจมตีแบบไม่ธรรมดาได้ พลังงานนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนารูโตะจังและก็โจมตีเพชร
นายใช้โหมดเซียน ดูเหมือนจะมีวิชาเดียวกับครูจิระยะเลยนะ
มัวชักช้าไม่ได้แล้วต้องใช้ท่าใหม่ทำให้จบ คาถาเงาแยกร่างครู จิระยะงั้นเหรอ
จิระยะคืออดีตครูของฉัน ฉันเองก็เรียนวิชามาจากจิระยะ สำหรับฉันนายก็เป็นศิษย์น้อง ศิษย์ครูเดียวกันก็น่าจะเข้าใจอะไรกันได้ดีแต่ครูต้องการสันติสุข งั้นเหรอ
เลิกล่ามได้แล้ว
อยากมาอะไรกันนะขอสอนให้หรือยังไงเนี่ยฮะ
เปล่า ข้าก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นารูโตะตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะ
สิ่งที่พวกแกทำ ใครที่ไหนเขาเรียกว่าสันติสุขที่ไหนกันเล่า
นายมันก็แค่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าสันติสุข มองต้นไม้ยังไงก็ไม่ใช่ป่า ให้ฉันจับไปซะดีๆ ความตายของแกจะเกิดสันติสุข
วิชานั้นมัน
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เหมือนกับเป็นดาวกระจายเลย จักระของนารูโตะ
คาถาลมดาวกระจายวงจักรนารูโตะ
ฉันบอกให้แกเลิกล่ามได้แล้วนะ
กว่างไปแล้ว
อะไรนั่นนะ
เฮ้ย